เออ พระมหา
ถ้าผม เฮ็ดตามพระวิถีชีวิต แบบอย่างของพระองค์ท่านนี้ ผมคิดว่าผมน่าอีประสบความสำเร็จตามที่ใฝ่ฝันไว้ครับ ก็คือเพื่อ พลิกฐานะของทางบ้านแล้วก็ เพื่อมาปรับปรุงครับ เพื่อมาพัฒนาความเป็นอยู่ของชุมชนครับ เพื่อให้มีอาชีพที่ดีทำครับ ประเทศไทยโชคดีหลายๆครับที่มีพระมหากษัตริย์คืออันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เพราะว่าพระองค์ท่านนี้ทรงทุ่มเท หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อประชาชนชาวไทยครับ